คือหน้าโรงพยาบาล คุณบอกว่าคุณจะเก็บบูอยากอาวุธหาย4ชิ้น
ถูก
อุ้มกูให้หายที
ใช่แล้วตัดจบไงครับเพราะน้องๆผมโดนไป11คนแล้วไง
ก็ตอนนี้คุณก็ยังไม่หายเลยนี่ครับรอคุณหายก่อนค่อยจบไหมล่ะ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
คนไม่เกี่ยวข้องเชิญกลับเลยเขาบอกขอคุยส่วนตัว
ไอ้เหี้ยแล้วเรามาแค่เนี้ยคุณก็มากันเยอะไอ้สัตว์ตอนนี้ไอ้หมึกร้อนจัดเลยทัวร์ลุงลีไปด่าแฟนพ่อแม่เขา OC อ่ะผมจะพูดก่อนเลย เรื่องเนี้ยคนก็น่าจะรู้ครับว่าคนดูเราเป็นยังไง ผมเชื่อว่าฝั่งเขาก็รู้ว่าคนดูเราเป็นยังไง ผมเชื่อว่าฝั่งเขาก็รู้ ผมเชื่อว่าฝั่งเขาก็รู้ครับ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะโพสต์ด่าแบบนั้นครับพี่เกตพี่ ผมเชื่อว่าฝั่งเขาก็รู้ครับว่าคนดูเราเป็นยังไง แล้วการที่เขาออกมาโพสต์ในเฟซแบบนั้นเนี่ยว่าโดนก็ไม่แปลกนะ และมันไม่ใช่ว่าฝั่งสตรีมเมอร์เนี่ยฝั่งพวกผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ห้ามคนดูนะครับ คือพวกผมก็ห้าม อันเนี้ยผมจะบอกเลยที่เขาร้อนเองแล้วคือเขาไปโพสต์ในเฟซแบบนั้นว่ามันไม่แปลกนะ เอาจริงทั้งที่ฝั่งเราไม่มีใครออกมาโพสต์ด่าเขาหรือว่าอะไรเลย จบในเกม อาจจะมีหน้า stream เป็นอารมณ์หน้า stream ก็มีบ้าง แต่มาโพสต์เฟซด่าอันนี้ผมบอกเลยนะว่าไม่มีฝั่งเราแม่งไม่มีเลยฝั่งเราเล่นแบบอาจจะมีอารมณ์ตอน stream มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เขาพลาดเองที่เขามาออกมาโพสต์ด่าในเฟซเว้ยแล้วเขาจะมาด่าพวกเราไม่ได้นะจะมาด่าเอาง่ายๆจะมาด่าพวกกูไม่ได้กูว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าคนดูอะฝั่งเราอะเป็นยังไงกูว่าเขารู้แต่เขาก็ทำ
เริ่มเลยก็ได้ครับนานแล้วครับ
ครับนะครับ น่าจะมีพวกผมมีแค่นี้แหละครับน่าจะติดต่อมอกันเยอะครับ
ถ้าเริ่มฝั่ง SMD พูดก่อนเลยครับ
เรื่องไหนครับ
ทุกเรื่องเลยครับว่ามาขอจบ
ใช่ครับทาง SMD ขอจบครับครับ
ทำไมถึงขอจบแล้วครับ
อะไรนะครับ
เพราะสูญเสียเยอะครับ
สูญเสียทรัพยากรไปเยอะแล้วครับ
ผมขอให้คนอื่นพูดที่ไม่ใช่พี่เปาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอรบกวนหน่อยครับ อันนี้แค่นี้
ก็คือทรัพยากรหมดไปเยอะแล้วอาวุธก็หายด้วยอะไรครับ ก็คือยอมแพ้แล้วครับ
แต่คุณดาจิมเขาพูดเมื่อวานว่าเขาอยากอาวุธหายอ่ะผมยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงจุดนั้นเลย ผมยังไม่
แกกูพูดเหรอ
แต่คนในแก๊งผมหายหลายชิ้น
พูดตรงๆก็ได้
คือตอน
ไม่ต้องอ้อมหรอก
คือตอนแรกอะครับเรานี่คือพวกผมนะครับ ผมไม่ได้กะเล่นจะย้ำอาวุธจะอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าคุณดาจิมอะเขาจะวิ่งมาพูดกับผมว่าอยากอาวุธหายอยากอาวุธหาย คือเขาจะพูดแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพราะจริงๆมันก็ไม่ควรจะเดือดขนาดนี้เหมือนกัน
ผมจะบอกให้นะว่าการคุยการตีเคลียร์ใจอ่ะซึ่งแน่นอนครับเริ่มเรื่องมันเคลียร์ใจอยู่แล้ว ต่อให้มันมีเหตุการณ์ที่บัฟดงเดือดตามเกมอะไรก็ตาม แต่คุณเลือกที่จะบอกว่าอยากแก๊งแตก อยากอาวุธหาย ต่อไม่ให้ไม่ใช่ดาจิมก็ตามอ่ะผมจัดให้แต่ก็รู้สึกว่ามัน
ใช่ครับถ้าเราอยากเคลียร์ใจกันเนี่ยเราจะต้องพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะผมอยากรู้กับคนที่พูดก็ได้ครับคนที่พูดมาบอกก็ได้คนที่พูดมาพูดก็ได้ครับพูดแบบนั้นเพื่ออะไรถ้าเราจะแค่เคลียร์ใจกันเฉยๆอ่ะ
ขอคนละ3แชร์คนละ1หัวใจนะครับ
ใครครับพูดว่าอยากแก๊งแตกครับผม
ตรงหน้าตู้เอ๋อครับมีหนึ่ง
ผมถามเขาเขาบอกเขาไม่ได้พูดว่าอยากแก๊งแตกนะ
ลองถามสภาดูก็ได้สภาก็น่าได้ยินครับ
มันเป็นเหมือนการที่เขาบัฟประมาณนั้นป่ะครับ
นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นการบัฟหรือการพูดมันก็คือการพูดอยู่ดีใช่ไหมครับแล้วคุณดาจิมมาพูดกับผมถูกไหมครับหน้าโรงพยาบาล
คุยกับสภาอยู่ว่าตอนแรกอ่ะที่ผมคุยกันนะผมคุยก็บอกว่ามึงมีปัญญาอุ้มกูหายไหมถูกไหมครับ
ไม่ใช่ พูดให้จบเลยครับทุกอย่างอ่ะ
ครับผมแล้วผมก็มาพูดกับคุณตอนนั้นหน้าโรงพยาบาลทีนี้มาตอนผมเข้าตู้อ่ะเมื่อวานนี้ใช่ปะผมก็คุยกับสภาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเก็บบูคุยกับพี่ผม ว่าผมจะเก็บบูเล่นและให้อาวุธผมหาย
ดาวเริ่มมาไอสัตว์
ซึ่งมันมีมูลค่าไงแล้วผมจะตัดจบเรื่องนี้เอง
คนดูอย่าเพิ่งโดนเน็ตดาวได้ปะ
แล้วคุณอยู่ๆ
เดี๋ยวขอคุยตรงนี้ก่อน
แล้วก็มาบัฟผมอะไรผมก็บัฟกลับไปว่าแล้วมึงมีปัญญาอุ้มกูหายไหม
นี่คือที่คุณพูดคือตรงไหน
10ดาวได้ครับอย่าเพิ่งส่งได้ปะ
ตรงที่
คนดูแป๊บนึงขอคุยก่อน
ที่คุณพูดคือตรงไหนครับ
หน้าตู้ไงครับ
หน้าตู้แต่ที่คุณคุยกับผมอะตรงรถวิชั่นของผมอะ คือหน้าโรงพยาบาลคุณบอกว่าคุณจะเก็บบูอยากอาวุธหาย4 ชิ้น
ถูก
อุ้มกูให้หายที
ใช่จะตัดจบไงครับเพราะน้องๆผมโดนไป11คนแล้วไง
ก็ตอนนี้คุณก็ยังไม่หายเลยเนี่ยครับรอคุณหายก่อนค่อยจบไหมล่ะ
แล้วทำไมถึงเอาเพื่อนพวกผมหายล่ะครับ
ก็ผมตั้งใจพูดตัวผมเองที่หายแต่นั้นมันน้องๆผมหายไง
คุณบอกว่าคุณมีประเด็นกับดาจิมแล้วนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้พูด
แล้วดาจิมเป็นคนในแก๊งใครครับลองบอกผมหน่อย
แต่ผม
แล้วทำไมถึงบอกว่าแค้นดาจิม
เป็นผมไม่ใช่เหรอครับ
สุดท้ายเพื่อนคุณพูดก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับในฐานะแก๊งเดียวกัน
ก็คืออย่างเงี้ยครับใน
แต่ผลลัพธ์มันออกมาแล้วครับมันหายไป5ชิ้นแล้วครับตอนนี้
มันก็หายไปแล้วมันก็ลองอยู่ที่สภา
พี่บอกว่าผลลัพธ์มันออกมาก็น่าจะสมเหตุสมผลแล้ว
ครับคืออันนี้ผมขออนุญาตพูดแบบกลางๆนะครับว่าคือการถ้าดาจิมอยากหายคนเดียวการที่จะอุ้มเคสเดียวมันยากครับมันยากมากๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือสภาเพื่อเราไปกักเลเวลสภาก็เข้ามาช่วยตำรวจก็เยอะจะอุ้มหายไงครับเคสเดียว
แต่ประเด็นก็คือพวกผมหายไปแล้วครับก็พวกผมยอมแล้วยอมรับทุกคำพูดเลยครับ
อยู่ที่สภาตัดสินแล้วกันครับว่าเขาบอกอยากหายแต่ยังไม่หายซึ่งผมก็ยังตอบว่าไม่อยากจบครับ
คือมันมีกรณีเนี้ยตอนที่ไฟกันรอบแรกอะครับมันไฟกันประมาณรอบสองแล้วมันจะมีคนนะที่เขาพูดอยู่ว่าเรื่องอาวุธแต่เดี๋ยวกูจะเอาอาวุธหายด้วยคือฝั่งเราอ่ะเป็นคนพูดฝั่งพวกผมก่อนด้วยนะ
ใครเป็นคนพูดครับเสียงคนไหนครับ
ตอนที่ไฟกันนะครับบอกเดี๋ยวกู
พวกเพื่อนคุณพูดเองหรือเปล่า
ไม่พวกคุณบอกเดี๋ยวกูจะย้ำให้ด้วยมันพูดมาก่อนหน้าที่ดาจะพูดอีกด้วยนะ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ตัดสินใจกันนะผมตัดสินใจหลังจากหน้าตู้ก่อนลีนะครับ
ใช่เพราะว่า
พวกผมก็เลยสั่งย้ำเลย
ผมก็เลยอยากให้คุณมองในกรณีนั้นอ่ะคือถ้าคุณยกประเด็นที่ว่าดาจิมันพูดอ่ะเรื่องอาวุธหายอ่ะน้องมันก็ต้องหายถูกต้องไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปอ่ะมันก็กลายเป็นเหมือนแก๊งของพวกคุณนะก็เคยพูดมาแล้วว่าเดี๋ยวกูจะย้ำอาวุธด้วยมันยังไงมันก็เล่นสดกันอยู่แล้วอ่ะ
ผมเคยพูดตอนไหนครับว่าจะย้ำอาวุธ เคยพูดตอนไหนครับ
คุณไม่ได้พูดครับคือในวงไฟพวกคุณพูดอยู่ครับว่าเดี๋ยวกูอุ้มแล้วกูย้ำพวกมึงด้วยตอนเวลาช่วงนัวกันนะครับ
ใครเป็นคนพูดผมมั่นใจว่ามีใครพูดครับผมอยู่ในวงนัวเหมือนกัน
ผมได้ยินกัน2-3 คนด้วยแก๊งผม
งั้นตัดเลยครับเดี๋ยวให้สภาประเมินเลยครับว่า จะให้ไปต่อหรือพอแค่นี้
ผมก็ว่างั้นครับ
โอ้จริงๆก็ต้องให้สภาเป็นคนประเมินอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงพูดแบบมึงจะเอาต่อให้ได้ทั้งนี้มันก็เสียหายเยอะแล้วอะตอนเนี้ย
ผมขอพูดนิดนึงได้ไหมอะไรคือวงนัวแต่ว่าได้ยินแค่3-4 คนผมมั่นใจมากๆเลยว่าไม่มีใครพูดแน่นอนว่าจะย้ำอาวุธอะถ้าเรายังไม่ได้อุ้มเราจะพูดได้ไงครับว่าจะย้ำอาวุธเขาอะ
ตอนที่เขาบัฟอะทำไมเขาถึงไม่นึกถึงตอนที่มาขอจบอะ
ก็นี่ไงครับมันก็ผลลัพธ์มันก็ตามออกมาแล้วนี่ไงครับ
ผมว่าผลเสียหายมันก็เยอะแล้วครับผมมองว่าอย่างนี้นะครับเพราะตีเป็นเงินก็แบบ40-50 ล้านแล้วครับ
ครับพี่เปาแต่ตัวคนพูดอะเขายังไม่เสียอะไรไงพี่
ก็เคสเมื่อวาน7เคสที่สภาสั่งเบรกพวกผมก็ยกให้ด้วยนะครับ
ใช่เหลือแค่9 นาทีจะหายอันนั้นผมก็คืนให้
เดี๋ยวรอ
ถึงตัวผมไม่เสียหายอะไรแต่ว่าผมรับผิดชอบคำพูดผมอยู่แล้วครับน้องๆผมรู้ดี
ผมไม่รู้ด้วยไง
คือตั้งแต่แรกเลยนะที่ผมถามพวกคุณอะ ว่าข้อตกลง พวกคุณ เดี๋ยวจะให้ทวนไหม อ่ะใครเป็นคนเขียนสัญญา
ผมไม่คนรับสัญญาครับนะ
ใช่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ไหวนั่นก็คือพอนี่คือสัญญาของฝั่ง SMD ถูกต้องไหมเบิร์ด
ไม่ใช่ครับนะเพราะว่าผมยกเลิกข้อนั้นไปแล้วครับ
เช็คใหม่ดิ
เพราะว่าอันนั้นนะครับนะอันนั้นผมจำได้ว่ากากินังขอไปว่าถ้าเกิดสกิดกันก่อนขอเปิดเลย SMD ก็เลยขอมาว่างั้นขอเป็น limit ของ SMD ผมก็เลยยกเลิกของผมไปก็เลยยกเลิกของเขาไปด้วยครับนะใช่ของคืนนั้นผมจำได้ครับเป็น limit ของสภาแทน
ถูกไหมดูไหม ดูดิใช่ปะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอประเมินนิดนึงไอ้
ฮัลโหลพี่
โจเขาเสียอะไร
มาสภามาสภา
อะไรอ่ะคุยกันแล้วเหรอ
เออคุยแล้วเนี่ยมาเร็ว มาด่วนด่วนมาด่วนด่วน
ได้ถูกแล้วไม่พูลดขั้นขวดกลายเป็นมีด2 อันแล้วก็ปืนกระบอกหนึ่งแล้วมีอะไรอีกไหม
โอเคนี่เกินพอแล้วครับ
มี3ค่ะ
มี3เล่มครับ
มีบูแดงเท่าไหร่อ่ะ
บูแดงไม่ได้นับอยู่แล้วพี่เปา
มันเกินไปไกลกว่าที่
อาวุธหายมัน5 ชิ้นครับ
5 ชิ้นครับ
นะครับวันนี้ผมขอพูดกันนะได้ไหมได้เป็นเรื่องเดียวกันแหละพี่เบิร์ดคือตอนแรกอะไฟแรกเลยครับนะผมก็นึกว่าเราเล่นเคลียร์ใจกันก็คืออาจจะไม่เดือดอะไรเยอะคือรถยังไม่ทันได้บัมกันเลยคือเขาใส่ว่าผมยับเลยพูดอยากแก๊งแตกอุ้มกูให้หายทีอยากอยากอะไรคือ
ไฟไหน
ถ้าไฟแรกครับ
ไฟแรกผมไม่ได้พูด
ไม่ผมพูดให้ฟังว่าถ้าเกิดเคลียร์ใจกันนะคือตัวมันยังไม่ทันได้แทงยังไม่ได้อะไรกันเลยใส่ผมยับเลยเหรอให้ผมพูดให้จบก่อนได้ไหม
ยังไม่มีใครแทรก
อยากเคลียร์ใจจริงๆอะครับนะมันไม่น่ามีคำพูดพวกนี้ออกมาครับนะต้องถามซีเรียสอะซีเรียสได้ยินอยู่ที่คุกตู้ก็มีใช่ของผมหน้าโรงพยาบาลจากตัวผมเองเลยดาจิมเป็นคนพูดอยากหายเอากูให้หายทีคนพูดอยากแก๊งแตก
ผมมองว่าบางทีมันเป็นไปตามอารมณ์เกมหรือเปล่าครับเรื่องบัฟกันอย่างเงี้ยครับ คุณหมึก
ครับพี่เปาแต่คือ
พูดมันก็ยังไงยังไงอยู่
ใช่ครับคือคำพูดมันมีตั้งเยอะแยะให้พูดแต่คืออันเนี้ยมันรุนแรงมากนะครับ มันรุนแรงเกินกว่าที่จะแบบไม่น่าใช่คำบัฟถ้าคำบัฟก็มันก็มีทั่วไปไม่ใช่หรอ
ครับผมเฮียไอสัตว์เลือนควาย
ใช่ใช่
แต่การที่แบบว่ามาบอกว่าให้อุ้มไม่หายอยากแก๊งแตกมันคือเหมือนคุณปลุกอารมณ์
อ่ะโอเคคือผลสรุปแล้วคุณอยากให้ผมอาวุธหายใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะได้ครับ
คุณพูดเองนะก่อนที่คุณจะพูดอะไรหลังจากเนี้ย
ผมรับผิดชอบคำพูดผมอยู่แล้วครับ
ได้ครับเพราะคุณเป็นคนแรกที่พูดและผมได้ยินครับ
แล้วผมก็
ใจเย็น
พี่จิม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเค
แต่ผมไม่คิดว่าผลมันจะไปตกถึงน้องๆผม
ก็อย่างที่ผมบอกครับคือการที่จะโฟกัสคุณเคสเดียวมันยากอยู่แล้วครับมันยากมากๆเพราะว่าคุณมี29ผม29มันอุ้มใครได้มันก็ต้องอุ้มอะครับก็ต้องกระจายเคสออกไป
มาเบอร์กู
สภาดีกว่าครับ
อุ้มนี่ล้อเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์วันแรกอุ้มพวกกูไม่เอ๋อเลยไอสัตว์กูดูทรงแล้ว
พอแค่นี้เหรอครับเพราะว่า
BC ซื้อเรื่องเรียวไทม์ปุ๊บเอาพวกกูยับเฮียวันแรกอุ้มพวกกู 3-4 รอบไม่เอ๋อสักรอบ
ใช่เขาเป็นคนตัดสินใจแล้วครับเขาพูดมาแล้วเมื่อกี้
ให้สภาดีกว่าครับ
คืออย่างเงี้ยครับการที่ตีกันอาวุธหายอ่ะช่วงบัฟครั้งแรกถูกต้องไหมครับครั้งแรกไฟแรกที่คุณบอกพอเราไฟกันเสร็จแล้วการสูญเสียมันคือจุดจบสุดท้ายแล้วอ่ะคือในเมื่อเราตีกันแล้วอ่ะถ้ามันสูญเสียกันเท่านี้แล้วอ่ะมันก็ควรพอแล้วอ่ะแต่ถ้าคุณยังไม่พอมันก็คือสิทธิ์ของคุณแล้วอันนั้นคุณก็ลองตัดสินใจแล้วก็ให้สภาเขาตัดสินใจอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ข้อเสนอผมมีน่าจะมีเท่านี้ครับถ้าคุณดาจิมไม่หายก็ใส่กันต่อได้ครับ
ครับนั้นก็ลอง
รอถามสภาเลยครับ
สภา
สภาตัดสินใจ
แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวพี่มองว่ามันน่าจะมาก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 แล้วครับ
โอ้มันหลุดด่าควายหลุดด่าบุปการีหลายช็อตจัดไอ้เหี้ยเรายังไม่อะไรเลยไอ้สัตว์บอกให้
คุณควรขึ้นไป tier หนึ่งแล้วผมจะไม่ห้ามคุณเลยจนกว่าจะมีคนมาชิบหายไว้วอดแล้วถึงมาคุยแต่ว่าวันแรกผมจำได้นะว่าพวกคุณก็ตกลงกันไม่ใช่เหรอว่าทุกอย่างเต็มที่ได้เลย
บัฟเกินมาด่าพ่อแก๊งกูสองรอบมาด่า
เรื่องการบงการบัฟเนี่ยฝั่งแดงเรียกเป็นเสื้อแล้วกันเขียนเรียกชื่อฝั่งแดงเขาก็เข้าใจไม่ผิดว่าการทุกๆคำพูดทุกๆการบัฟมันเพิ่มอารมณ์แล้วมันเป็นเรื่องของผมว่าเป็นเรื่องของเด็กอะครับเรื่องการบัฟอะไรพวกเนี้ยมันมีแต่เพิ่มอารมณ์คือมันก็ไม่จบไม่สิ้นแม่งวนลูปมาแบบไม่รู้กี่แก๊งแล้วเรื่องการเพิ่มอารมณ์ให้เชื้อไฟให้คนอื่นฝั่งแดงเขาก็พูดไม่ผิดที่เขาจะเอาเรื่องต่อแต่ก็ต้องเข้าใจฝั่งเทาด้วยว่าโอเคมันอารมณ์ก็อย่างที่พี่เปาบอกอารมณ์เกม
เพราะว่าเราคุยกันก่อนแล้วไงครับว่ามันสามารถบัฟได้เต็มที่ไงครับเราคุยกันก่อนที่จะไฟแล้วครับคุยกันในสภานี่แหละครับผมจำได้
คือต้องเข้าใจกันทั้งคู่นะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วอะเราก็ไม่ได้อยากให้มันสูญเสียมากกว่าที่เรากำหนดแล้วเราจะมาบอกว่าโอเคเราคุยกันมาตั้งแต่แรกว่าเราบัฟกันชิบหายไว้วอดแล้วมันก็จะพอแค่นั้นไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็เพิ่มอารมณ์กันไปเพิ่มอารมณ์กันมาแล้วต่อจากนี้จะลุยกันยังไงต่อจะเล่นกันยังไงต่อสู้อย่างนี้เงียบไปเลยไม่ดีกว่าเหรอก็คือกากินังอยากจะงัดต่อ
คือไม่ใช่ครับนะก็คือเมื่อกี้พี่ดาจิมเขาพูดแล้วว่าเขายอมหายให้ก็ได้ก็ ผมก็ยอมจบให้ตรงนั้นเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนต้นเรื่องไม่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาครับ
ปืนมีด ทั้งหมดเนี่ยมันเกินความเสียหายของ tier 2ไปแล้ว
ขออย่างเดียวก็ได้ครับนะ ถ้านาให้ถ้านาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ
เอาลองดูเลยครับลองคุยกับเขาเลยคิดว่ายังไง
ข้อเสนอของผมคือตีต่อจำกัดบูก็ได้ครับไม่ต้องเยอะมากกับดาจิมหาย
คือผมปล่อยให้มันตีต่อไม่ได้แล้วครับ
ตีต่อไม่ได้แล้วพี่เบิร์ดเดี๋ยวต้องคุย
เข้าใจครับนะ
โอเคครับนะอันนี้เข้าใจแล้วครับดาจิมที่คุณบอกคุณยอมหายคุณมีอะไรบ้างครับของคุณอ่ะ
ผมมองว่า ของใน
ผมถามคุณดาจิมครับ
ผมมี dagger ไม้พูแดงปืน2ขวาน3
ขอปืน2ครับ
ได้ครับ
ได้ครับนะแล้วผมจบให้เลยครับไม่ติดใจ
นะแต่ผมมองว่ามันเยอะไป
มันเกินไปหมึกอันนี้พี่ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าใครจะ
ได้ครับนะงั้นถ้าเกิดน้ามองว่าไม่สมควรงั้นได้เลยครับไม่เป็นไรครับนะ
พอแค่นี้แหละ อ่ะลองบอกไปสิบอกโจบอกเข้าไปว่าอะไรหายบ้าง
มีด3ไง มีดเป็นขวด3อัน ปืนกระบอกหนึ่ง แล้วก็ไม้พูกลายเป็นไม้แดงเอ้ยไม้แดงกลายเป็นไม้ก่ำทั้งหมด5ชิ้น
เยอะพอไหมอันนี้เยอะพอไหมเบิร์ดนะสำหรับความคิดเบิร์ดกับหมึกเราคิดว่ามันเยอะพอไหมที่อยากให้เราเข้าใจพี่นะเพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราเจอสถานการณ์เดียวกันแล้วพี่ปล่อยไหลอ่ะเรามีแต่จมนะ
อันนี้เข้าใจครับนะเพราะว่าผมก็เคยเป็นฝั่งคนโดนเหมือนกันเข้าใจครับเข้าใจครับ
มันจบตามนี้เดี๋ยวกากีนังในเมื่อรอบเนี้ยพี่มองว่าผู้มึงอ่ะก็เข้าใจไม่ผิดใช่มันการเพิ่มอารมณ์อ่ะมันทำให้เรื่องมันแย่ลงแต่รอบเนี้ยมันเกินความเสียหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้สิทธิ์มึงซื้อกล่องดำในราคา 12,000 เป็นเรื่องจำนวนคุยกับโจ นี่คือผลประโยชน์ที่มึงจะได้รับจากการขอจบในครั้งนี้ส่วน SMD กล่องเยียวยา ที่คุณสูญเสียไปกล่องละ 8,000 กล่องดำนี่คือสิ่งที่ผมจะช่วยคุณได้โอเคทั้งคู่ไหมครับ
ผมขอสอบถามอีกเรื่องคือ
เรื่องอะไรพี่
อ่านแชทในเฟซอย่างเดียวนะ
ที่เมื่อวานนะครับสภาสั่งตัด ในการที่ผมอุ้มอยู่แล้วมีการเบรก เป็นการเบรกที่ ผมอุ้มอยู่แล้วก่อนหน้านั้นกว่าจะได้ตัวมาซึ่งผมสูญเสียของไปมูลค่าค่อนข้างเยอะ
จากใจคนเลี้ยงงูสิง
จนถึงการเบรกแล้วพวกเขารอดหมดเลยอย่างเงี้ย
ขอบคุณ29ดวงครับ
นี่มีอะไรที่สามารถพวกผมจะได้รับไหมครับ
คือต้องบอกนะอย่างงี้ครับนะคือผมไฟกับเขาที่แลบแล้วก็ตำรวจด้วย
ขอบคุณนนทการ
คือมาสองเลยใช่ครับแล้วศพเหลือ9 นาทีผมสภาเรียกให้มานี่
แป๊บนึงนะขอคิดก่อนนะ
เฉพาะของสกินังนะที่โดนเบรกนะอันนี้นะที่เขาอุ้ม
ครับ
คนเมื่อคืนที่ผมขอ ผมให้เฟน1,000 ขวดฟรี
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคนะแล้วก็ กากินังมีอะไรอีกไหมที่จะ
ไม่มีครับนะไม่มีครับ
มีครับ
มีเรื่องอะไรวะ
ว่ามาไอโจไป เราจะให้เขายังไงก็
เดี๋ยวคุยกับโจ
เดี๋ยวไปคุยกับโจกับไอ้ไห่เรียบร้อยนะจบเรื่องนี้สักที
นะแต่ผมขอมี
ไม่รู้เหมือนกัน
นิดนึง ไม่นิดนะครับเรื่องใหญ่เลยแหละ
เชิญ
ไหนข้องใจกับแฟรงกี้ครับอันนี้ผมขอเรื่อง OC เลยครับว่า นายกบินลงหัวพวกผมทำการไล่ต่อยทุกคนคุณมีอะไรกับพวกผมหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะพูด
หลังรีเที่ยงคืนอ่ะนายก มาไล่ต่อยพวกผมทุกคนเลยผมเข้าใจครับว่าต่อยในจุดประสงค์อะไรแต่คือที่ว่าผมสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ
รอแป๊บนึงนะถ้าจะคุยเรื่องนี้รอแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ
อยากให้เขาตอบก่อนก็ได้ครับคุณมีอะไรหรือเปล่าถ้ามีก็พูดมาเลยครับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของ ในเมืองนะครับขออนุญาตพูด OC เลยนะ
มันมีสองรอบเลยอะพี่เบิร์ดมีตอนหลังรีเที่ยงคืนใช่ไหม ที่ นายกริ้วลอยลงมาก็ มีตอนเช้าด้วยของเมลบีอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฟัง ที่ไปต่อยเพราะเช็คตลอดอยู่แล้ว airdrop ก็เช็คไม่เกี่ยวกับแก๊งตีกัน
เข้าใจครับ แต่มีการเช็ค
หมดไม่
ใช่มันมีตอน6 โมงเช้าอีกอะ
โมงเช้านั่นคือแอดมินเขาคุยกันว่าเรื่องแบบแย้งกันเรื่องแทงทะลุเฉยๆแต่เรื่องต่อยอ่ะคือเช็คมันต้องเช็คอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยว ฝั่งเขาก็ไม่ได้บอกให้แบบไปแจ้งให้มาต่อยเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
ที่ไปต่อยไปต่อยเองไม่เกี่ยวกัน
โอเคครับ
แต่ผมเลยอยากถามตรงๆนะครับ
ก็คือไม่มีอะไรครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราผมก็ไม่ได้ไปบอกนายกให้ไปเช็คว่าคนอะไรด้วยนะ
แล้วเขาว่าไม่มีก็ไม่มีพี่เบิร์ด
ไม่มีเรื่องอะไรใช่ไหมเพราะว่าเรื่องอื่นนอกจากนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ
ต่อเคี้ยว
ระบบเกมก็ไปคุยกับนายกอย่างเดียวเลยครับ ผมไม่ขอรับรู้
ขอบคุณคุณมาสั่งเลยครับ500 ดาวครับ
มีอะไรไหมกากินัง
ไม่มีครับนะไม่มีครับ
แล้วกล่องได้ไปยัง
เป็นกำลัง
ยูโรคอย
ให้เอาไป500
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอบคุณ
จบแล้วก็เชิญได้เลยครับ เดี๋ยว ไห่ไปคุยกับกากินังว่าเขาจะรับของตอนไหนอันเรียบร้อยเชิญเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
เสียไม่ได้กล่องละ 8,000 นะครับกล่องเยียวยา
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้